นิยายวายเรื่อง รักวุ่นวายของนายซุปตา ตอนที่สิบเอ็ด เรือนกระจกเป็นสถานที่เก็บของสิ่งมีชีวิตสีเขียวมากมายของเขมราช พลอยไพลิน หญิงสาวจากตระกูลผู้ดี ผิวพรรณเปล่งปลั่ง หน้าตาจัดอยู่ในหมวดกุลสตรีประมาณหนึ่ง ที่สำคัญ เธอเป็นทายาทผู้ดีเก่า ที่เคยร่ำรวย ธุรกิจของตระกูลเคยรุ่งเรืองอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งน่าเสียดาย ตอนนั้นเธอยังเด็กไม่รู้ประสีประสา ครั้งที่ยังวิ่งไล่กับแม่นมอยู่ในบ้าน ตอนนั้นตระกูลของเธอกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต ถูกมั่นหมายให้กับเพื่อนรักของคุณปู่อย่างไม่มีทางเลือก ด้วยความที่รุ่นปู่ย่าเคยเป็นสหายรักกันมาเนิ่นนาน จึงทำให้การช่วยเหลือตระกูลของเธอ ด้วยการให้ยืมเงินจำนวนมหาศาล แต่ต้องมีข้อแม้ว่าให้เธอมั่นเมื่อโตขึ้นอายุครบ ยี่สิบ ก็ให้จดทะเบียนสมรสกับหลานชายของเพื่อน ชายคนนั้นก็คือเขมราชนั่นเอง เกือบสิบปีที่เขมมีชื่ออยู่ในทะเบียนสมรสและเป็นสามีแค่ในนามของเธอ เนื่องจากบริษัทที่พลอยดูแล เธอได้ถือหุ้นอยู่ครึ่งหนึ่ง และในปีนี้หนี้ก้อนโตก็จะถูกชำระเข้ามาให้กับเขมราช เป็นการโอนหุ้นให้สามีตามสัญญาของทั้งคู่ หลังจากที่จดทะเบียนสมรสกันไปแล้ว ถึงอย่างนั้นเขมก็มองว่าคนที่ต้องใช้หนี้ควรจะเป็นแค่พลอยไพลินคนเดียว แม้ต้องหย่าเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้ ครั้งนั้นยังเด็กกันทั้งคู่ เมื่อไม่ได้รักกัน ไม่มีความรู้สึกให้กันเลย ในตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรให้มากมาย แต่ตอนนี้เขมรู้สึกว่ายิ่งโตก็เหมือนยิ่งโดนจับมัดมือมัดเท้า ถูกจับหักแข้งขา ให้อยู่ในกำมือของครอบครัวตระกูลพลอยไพลิน ทั้งๆที่ตระกูลนั้นติดหนี้เขาอยู่ และแม้บริษัทของเขมไม่ได้ใหญ่ติดอันดับท็อป แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนรวยเพียงเปลือกนอก ถึงเขมจะรับแค่ตำแหน่งผู้บริหารใหญ่ เขาก็มีเงินเก็บมากมายจากยอดชำระหนี้สินจากพลอยไพลิน ต้องขอบคุณปู่ของเขาที่โอนให้เขาเป็นผู้ครอบครองหนี้สินทั้งหมดเพียงผู้เดียว ปัจจุบันนี้ตระกูลของพลอยกลับฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้ง ก็เพราะเม็ดเงินมหาศาลจากตระกูลของเขม คุณปลูกเองเหรอเขม ดูไม่เข้ากับคุณเลยนะคะ พลอยหยิบต้นไม้ต้นเล็กที่เพิ่งจะถูกเพาะใส่กระถาง อย่าแตะต้องของของผมนะ มันยังอ่อนแอ ถ้าเกิดมันตายขึ้นมาแล้วก็จะหาว่าผมไม่เตือนไม่ได้นะ เขมใช้หางตาข่มให้เธอ วางกระถางต้นไม้เล็กนั่นเอาไว้ที่เดิม พลอยทำตามที่เขมพูด เธอเดินเข้าไปใกล้ชายหนุ่ม มาถึงขั้นนี้แล้ว เราก็โตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว อย่าทำให้ชีวิตต้องวุ่นวายเพราะว่าทะเบียนสมรสเลยค่ะ งั้นก็รีบหย่าสิ ผมแทบจะรอไม่ไหวอยู่แล้วนะ เขมเอ่ยเสียงทุ้ม เขาจ้องเข้าไปในดวงตาวูบไหวของเธอ เมื่อเธอเงียบ เขมจึงยกยิ้มแล้วพูดขึ้นว่า ไม่ยอมงั้นเหรอ ไม่ยอมหย่า แล้วจะมาที่นี่ทำไม พลอยกลืนน้ำลาย เธอกล่าวเสียงชัดเจนขึ้น เรามาแต่งงานกันเถอะค่ะ เขมหัวเราะลั่นจนตัวโยน เขาขำจนปอดโยก อีกคนอยากจะหย่า แต่อีกคนอยากจัดพิธีแต่งงานเนี่ยนะ บ้าไปแล้วผู้หญิงคนนี้ จะไม่ยอมรามือง่ายๆงั้นสินะ แต่งงานเหรอ ดูคุณมั่นใจจังเลยนะ ผมพูดอยู่หยกๆ ว่าจะหย่า แต่คุณกลับบอกจะแต่งเนี่ย ให้ผมกระโดดลงแม่น้ำแทนยังจะง่ายสักกว่า พลอยเหลือบมองเขม เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขมถึงเย็นชานัก ที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่เคยคบกับใครมาก่อน ก็คงเพราะเขมราชเห็นแก่ทะเบียนสมรส พลอยไพลินเข้าใจแบบนั้น เธอถึงรอแค่เวลาที่มั่นใจว่าเธอรักผู้ชายคนนี้ได้แน่ กระทั่งผ่านมาสามปี เธอรู้ใจตัวเองดีแล้ว และก็พยายามเข้าหา ปรับเปลี่ยนนิสัยให้เข้ากับเขมราชได้บ้าง แต่เขมไม่ใช่คนแบบนั้น เขาไม่สนใจเธอเลยสักนิด พลอยไพลินเชิดหน้าเพียงนิด แผ่ขนตางอนสั่นไหวเป็นครั้งคราว ดูท่าเธอไม่ค่อยมั่นใจ กับการเกลี้ยกล่อมให้เขมตัดสินใจจัดงานแต่งกับเธอสักที งานวิวาห์ของเธอที่เฝ้าฝันจะล่มแล้วงั้นเหรอ อย่างน้อย เรื่องงานแต่งก็เป็นหนึ่งในความต้องการของคุณปู่พวกเรานะคะ เขมหันไปมองหน้าเธอ เขาไว้ไหล่กว้าง เอ่ยน้ำเสียงราบเรื่อย แต่จดทะเบียนก็เพียงพอแล้ว ดูท่าตระกูลของเธอจะอยากได้นั่นนี่เยอะจัง เขมตั้งใจพูดแทงใจดำเธอ เขาไม่ใช่สุภาพบุรุษตั้งแต่เริ่ม และไม่คิดจะต้องรักษาน้ำใจใครด้วย ในตาของเธอโฟกัสไปที่หน้าของเขม จังหวะเดียวกัน ก็ก้าวเท้าเข้าใกล้ ผู้ชายที่เอาแต่ไม่แยแสเธอ ไม่รีรอ เอาแขนสองข้าง คล้องคอโน้มท้ายทอยชายหนุ่ม ลงมาจุมพิตลงไป เขมเบิกตาโพลงขึ้น ภาพของลารัตวนเวียนทันที ผู้หญิงคนนี้ใจกล้าชนิดที่เขมเองยังมีหวั่นใจ ทว่าเขาไม่ได้รู้สึกพิศวาสอะไรนัก เพียงแต่เขากำลังประหลาดใจกับความรู้สึกพวกนี้ เมื่อเขมนิ่งงัน ทิ้งมือสองข้างไว้แนบลำตัว ไม่เกาะส่วนใดบนร่างกายของเธอ พลอยไพลินเห็นอีกฝ่ายนิ่งราวกับรูปปั้น เธอค่อยๆดูดเม้มริมฝีปากของเขมราช เลื่อนฝ่ามือบาง ยกกรามสองข้าง ให้เบียดเข้ามารับสัมผัสจากริมฝีปากของเธอ จูบแรกระหว่างเธอกับผู้ชายที่เป็นสามีเพียงในนาม ทำเอาเธอหน้าแดงก่ำ พลอยคิดว่าอีกฝ่ายคงกำลังจะเขิน ไม่ก็รู้สึกเสียหน้า ถึงได้นิ่งมากขนาดนี้ เขมไม่จูบเธอ ไม่ขยับปากเลยสักนิด สองคนผละออกจากกัน พลอยก้มหน้าลง เธอเอามือแตะริมฝีปากตัวเองเอาไว้ ทำไมคุณถึงไร้ความรู้สึกนัก พลอยเอ่ยถามเสียงสั่น ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่กันแน่ เธอรู้ดีว่าไม่เคยอยู่ในสายตา แต่เธอทุ่มสุดตัวมากขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีท่าทีของสัญชาตญาณดิบของผู้ชายเลยสักนิด รู้สึกสิ ไม่ใช่เธอคนเดียวหรอกนะ ที่ดึงฉันลงมาจูบแบบนี้ แต่โทษที ความรู้สึกนั้นมันไม่ใช่กับเธอน่ะ ขอบคุณด้วยนะ ที่ทำให้รู้ว่าตัวเองก็ฮอตมากขนาดนี้เหมือนกัน เขมกระตุกคิ้ว ก่อนจะเดินออกจากเรือนกระจกหลังนี้ไป เขาทิ้งให้พลอยยืนเข่าอ่อน พิงอยู่กับโต๊ะด้วยความเจ็บปวดใจ ณ งานกาล่าที่สปอร์ตอันเดอร์เป็นผู้จัด บรรยากาศในงานเป็นงานกาล่าที่เต็มไปด้วยแสงสีตระการตา ตรงกลางโถงโรงแรมใหญ่มีพรมแดงปูเป็นทางเดิน ทอดยาวพาดไปถึงเวทีด้านหน้า ในงานมีทั้งด้านนอกและด้านใน มีโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหาร และโซนจัดแสดงด้วยการเดินแบบ มีฟลอร์เต้นรำ ธีมของงานวันนี้เป็นการแต่งกายแนวแฟนตาซี แขกทุกคนที่เข้ามาจะได้รับหน้ากากแฟนซีคนละหนึ่งชิ้นตามชอบ สุภาพสตรีก็จะเน้นชุดราตรีสุดอลังการ ชายกระโปรงยาวลากพื้น สีสันโทนเข้มอ่อนปักเลื่อม เน้นความพริ้วไหว สุภาพบุรุษก็แต่งกายด้วยชุดสูทผูกหูกระต่าย เครื่องแต่งกายไม่มากมายเท่ากับผู้หญิง แต่ทุกคนที่จะเข้าไปในงาน ต่างถือหน้ากากเดินเข้างาน หากไม่มองกันให้แน่ชัด คงมองไม่ออกว่าใครเป็นใคร นายดูดีนะ เวลาใส่หน้ากากปิดไว้น่ะ ลารัตรับแชมเปญมาจากมาวิน ก็แหม ใครจะดูดีสู้คุณลารัตล่ะครับ จะตอนใส่หน้ากากหรือไม่ใส่ ก็ดูดีตลอดเวลา วินหัวเราะร่า เมื่อเขาพูดให้อีกคนขำได้ แล้วก็หมั่นไส้เขาได้ในเวลาเดียวกัน ตั้งแต่ที่มาก็ยังไม่ค่อยเจอดาราเท่าไหร่ ที่คิดแบบนั้นเพราะยังไม่มีใครมาทักใครเลย อาจเพราะแต่ละคนสวมหน้ากากบดบังใบหน้าจึงจำกันไม่ค่อยได้ แต่แน่นอนที่เนมยังสามารถจดจำลารัตดาราในดวงใจของเธอได้แม่น กระทั่งลักษณะการเดินแบบนั้นเธอก็จำได้ดี เนมเดินเข้ามาทักทายรารัตกับมาวิน สวัสดีค่ะ ขอลายเซ็นคุณหน่อยได้หรือเปล่า รารัตหันไปตามเสียงเรียกของเนม หากว่าเขาจำเสียงไม่ได้ ก็คงจะมองไม่ออกว่าเป็นใคร เนมเปิดหน้ากากแฟนซีสีแดงตกแต่งรูปดาวพร้อมกับขนนก เผยรอยยิ้มร่าเริงเช่นเคย ลารัตกับมาวินทักทายเธอ ก่อนจะชนแก้วกันไปหนึ่งที ไม่นึกว่าคุณเนมจะมาด้วยนะครับ ไม่มาไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าต้องลากพี่เขมมาด้วยไงคะ ได้ยินแค่ชื่อ อาการของลารัตก็แปลกไป สายตาเริ่มกวาดมองหาผู้ชายที่ชื่อเขมราชในทันที พี่เขมอยู่ด้านนอกนะคะ น่าจะคุยกับเพื่อนอยู่ เนมเห็นลารัตเหมือนอยากเจอพี่ชายเขา ไม่รอช้าต้องรีบชี้ทางให้ลารัตได้เดินไปหาทันที ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ลารัตโกหก เขาพูดอย่างขอไปทีเท่านั้น หากรีบปลีกตัวไปตอนนี้ คงถูกมองออกแน่ว่ากำลังจะไปที่ไหน เขาจึงอ้างเรื่องห้องน้ำขึ้นมา ถึงอย่างนั้น มาวินกับเนมก็พอจะมองออกอยู่ดี ดาราหนุ่มเดินออกมาที่บริเวณสระน้ำ ที่นี่ไม่ค่อยมีคนพลุ่งพล่าน ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเปิดให้ขึ้นฟลอร์เต้นรำแล้ว และลารัตเองก็อยากออกมาเจอเขมเสียหน่อย ดวงตามองหาชายหนุ่มร่างสูงที่หวังจะได้เจอ เดินออกมาแล้ว ก็ไม่ได้พบเงาของคนที่ตามหาอยู่ ลารัตถอนใจ เขาเดินไปรอบสระน้ำ สำรวจไปทั่วบริเวณด้านนอก กระทั่งทางเดินเข้าออก ก็ไม่รู้ว่าตามหา เพราะแค่อยากเจอหรือว่าคิดถึง จะรออะไร ความหมายก็ไม่แตกต่าง อย่างน้อยได้รู้ว่าเมื่อเจอหน้ากัน อีกฝ่ายจะมีท่าทียังไง จะไม่พูดไม่จา หรือว่าจะทำตัวปกติ ลารัตถอนใจ เขาเดินมานั่งริมสระ วางแก้วแชมเปญไว้ข้างตัว มองไปยังสระน้ำสีฟ้า กระทบแสงไฟสว่างจ้าตามทางเดิน แถวนี้ไม่ได้เงียบสงบเหมือนตอนไปปฏิบัติธรรม ได้ยินเสียงคนคุยกันดังเซ็งแซ่อยู่ เสียงเพลงในงานก็บรรเลงไปเรื่อยตามจังหวะ ลารัตนั่งซึมเหงาอยู่ริมสระกับแชมเปญที่เพิ่งจะรู้ตัวว่าดื่มหมดไปแล้ว มันไม่เหลือสักหยด เสียงถอนใจอย่างหงุดหงิดดังขึ้น อยากจะดื่มต่อ แต่ต้องเดินเข้าไปหยิบในงาน แก้วเดียวไม่น่าจะพอสำหรับรารัตในตอนนี้ เขาต้องเดินไปหยิบมาสักขวดเพื่อมานั่งดื่มที่เดิม เขมเดินออกมาสูดอากาศ หลังจากถูกเพื่อนที่อยู่วงการกีฬาเข้ามาทักทาย เขาจึงปลีกตัวออกไปดื่มกับอีกฝั่ง กระทั่งเดินกลับเข้ามาฝั่งนี้ ก็เจอกับดาราหนุ่ม นั่งถอดใจอยู่ริมสระว่ายน้ำ เขมรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันอาจจะหาคำอธิบายยาก หากอีกฝ่ายไม่เป็นคนอธิบาย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันมีความหมายว่าอย่างไร เขมรู้สึกคุ้นกับลารัตที่สวมหน้ากากแฟนซีอยู่ในขณะนี้ ผู้ชายคนนั้นทำให้นึกถึงคนคนหนึ่งขึ้นมา ในช่วงเวลาที่เขากำลังเข้ามหาวิทยาลัยเป็นปีแรก หลายปีก่อนช่วงเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆ วันนั้นเป็นวันที่เขานัดเดทกับผู้หญิงในคณะเดียวกัน ซึ่งก็คือเพื่อนสนิทของเขาเอง และตรงกับวันจัดงานกิจกรรม เขมราชเดินเล่นอยู่ในงาน เขาเล่นกิจกรรมสอยดาวได้กล่องของขวัญมาหนึ่งชิ้น คิดว่าจะยกให้เพื่อนสาวคนสนิทที่มาเดทด้วยกัน เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ ทว่าขณะที่พวกเขานัดเจอกันที่โรงละครของมหาลัย เขากลับผิดหวัง เมื่อเธอคนนั้นเดินมากับหนุ่มอีกคน ที่ได้แนะนำให้เขารู้จักว่าหนุ่มคนนั้นเป็นแฟนของเธอ เขมไม่ได้คบใครในรั้วมหาลัย เพราะว่าเขาจะต้องจดทะเบียนสมรสกับอีกคน เขาไม่ค่อยเปิดใจให้คนง่ายเท่าไหร่ นอกจากเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกันตั้งแต่เรียนมัธยมเท่านั้น พอคิดจะจริงจังกับเธอหน่อย กลับถูกตัดหน้าไปเสียแล้ว ที่โรงละครวันนั้น พวกเขานั่งดูละครเวทีพร้อมกันสามคน ทั้งสองไม่อยู่ดูจนจบการแสดง มีเพียงเขมที่ยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ชมการแสดงเอื่อยๆไปเรื่อยจนจบ ในโรงละครเวทีนี้กับคนดูไม่ถึงสิบคน กิจกรรมหลังจากการแสดงจบลงนั้น นักแสดงละครเวทีจะเดินแจกของขวัญที่เข้าร่วมกิจกรรมของคนที่เข้ามาดู ในตอนนั้นมีนักแสดงชายคนหนึ่ง น่าจะเล่นเป็นตัวเอกของเรื่อง เขาสวมหน้ากากเป็นเจ้าชาย เดินมายื่นช่อดอกไม้เล็กๆ ให้กับเขมราช พร้อมแนบแบบสอบถามมาหนึ่งใบ เขมสะดุดตากับน้ำเสียง ที่พูดกับเขาราวกับมันกำลังสั่นเครือ ขอบคุณที่ดูพวกเราจนจบนะ แม้ว่ามันจะน่าเบื่อ ขอบคุณจริงๆครับ ในตอนนั้นเขมก็ไม่ได้มองว่าการแสดงนั่นจะห่วยแตกอะไร แต่ก็ไม่ได้แย่ หากจะทำให้เขาไม่ลุกออกจากเก้าอี้ได้จนจบการแสดงนั่น ก็ถือว่ามันต้องมีอะไร ทำให้เขมจดจ่อได้อยู่บ้าง แม้ว่าคนจะไม่ค่อยเข้ามาดูกันก็เถอะ และถึงมันจะฟรี แต่คนก็ดูน้อยเกินกว่าจะเป็น เขมในชุดนักศึกษา พูดกับอีกคนขึ้นว่า พยายามต่อไปนะ นายแสดงเก่งจริงๆ อย่าทิ้งความฝันของตัวเอง เพียงแค่คนอื่นมองไม่เห็น หากมีความมุ่งมั่นมากพอ สักวันก็จะเปล่งประกายขึ้นมาได้แน่ จริงเหรอ ฉันเครียดจะแย่ สองวันที่ทำการแสดง มีคนดูต่อรอบไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำ น้อยลงทุกวันอีกด้วย ชายคนนั้นสวมหน้ากาก พูดขึ้นพร้อมกับน้ำตาอาบแก้ม นี่แค่เริ่มต้น ไม่ใช่แค่นายที่เจอเรื่องแย่ๆในวันนี้หรอกนะ นี่ก็ถือซะว่าเป็นกำลังใจให้นายทำสิ่งที่ชอบต่อไป อย่ายอมแพ้ล่ะ เขมยื่นกล่องของขวัญเล็กๆที่เขาสอยดาวมาได้ส่งให้กับนักแสดงละครเวทีคนนั้น พวกเขาแลกของขวัญกัน ก่อนเขมจะเดินออกจากโรงละครนั่นไป เขมนึกถึงเรื่องราวในวันนั้น เมื่อลารัชหันมามอง ร่างสูงก็รีบหันหลัง เดินเข้างานกาล่า เดินหนีลารัชที่กำลังจะเดินเข้ามาหา คุณเขม ลารัชรีบลุกขึ้น เดินถือแก้วแชมเปญ เดินตามเขมราชไปทันที เขมยืนมองเขาอยู่แน่ๆ เมื่อครู่ที่ยืนก็เห็นอีกฝ่ายยืนจ้องเขาอยู่ กระทั่งเพิ่งรู้ตัว ก็รีบหันเดินหนีไปซะแล้ว พี่เขม เต้นรำกับน้องหน่อยนะ เนมที่เห็นพี่ชายเดินผ่านหน้าฟลอร์ ก็รีบคว้าแขนพี่ชายให้ไปเต้นรำด้วยซะเลย เนม เนม เดี๋ยว ยายเนม เขมปรามน้องแต่ก็ไร้ประโยชน์ เนมลากเขาขึ้นไปเต้นรำจนได้ ลารัชเดินเข้ามาในงาน มองหาเขมราชที่เดินหนีมาตรงนี้ แน่ละบนฟลอร์เต้นรำนั่น ใครที่สูงที่สุดก็มักจะเป็นจุดเด่นให้จับจ้องได้ง่าย ลารัชยืนดูเขมราชเต้นรำกับน้องสาว ด้วยท่าทีเก้ๆกังๆแปลกๆ ยืนมองแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบเหมือนกัน ไม่เคยเจอเขมเต้นรำเลยแฮะ แม้จะดูแข็งไม่อ่อนพลิ้ว แต่ก็ดูดีเหมือนเดิม นายดื่มเยอะไปแล้ว จะก่อเรื่องอีกไม่ได้นะ วินคว้าแก้วแชมเปญที่ลารัชถือเอาไว้ หลังจากหยิบแก้วใหม่ไปหลายรอบ เพราะกำลังเพลินตากับการเต้นรำของเขมบนฟลอร์นั่น ใบหน้าลารัชแดงก่ำจนวินแอบหวั่นใจ ทุกครั้งที่เริ่มเมา ปากหมอนี่ก็จะไวยิ่งกว่าอะไรดี และทุกครั้งก็จะมีเรื่องตามมาไม่หยุดหย่อน แถมคนที่ลารัชชอบก็อยู่ในงานอีกแบบนี้แล้ว มาวินก็ต้องควบคุมพฤติกรรมดาราหนุ่มเอาไว้ ไม่ให้ก่อเรื่องอะไรอีก ลารัชยึดแก้วของวินส่งคืนให้กับบริกรที่เดินผ่านมา ฉันอยากเต้นรำ ไปเป็นคู่เต้นให้หน่อยสิ มาวินขมวดคิ้ว เขาพูดเหมือนเป็นเรื่องตลก ฉันเนี่ยนะ ฉันเต้นเป็นหรือไง ไม่ทันขาดคำ ก็ถูกลารัชจูงมือขึ้นไปยืนบนฟลอร์เตรียมเต้นรำ ด้วยการจับมือตั้งท่าอย่างงดงาม ลารัชกล่าวว่า ก็แค่เต้นตามฉัน ขยับไปมาแค่นี้เอง มาวินส่ายหน้า ทว่าก็แอบอมยิ้มเล็กน้อย เต้นรำก็ต้องแนบชิดกันหน่อยสิ พูดก่อนจะคว้าเอวของลารัชให้เข้าใกล้ ลารัชเลิกคิ้ว ไหนบอกเต้นไม่เป็น รู้ได้ยังไงว่าต้องขยับใกล้กันน่ะ วินไหวไหล่ เขาเหลือบมองไปที่คู่อื่นๆ ที่กำลังเต้นรำกันไปตามจังหวะเนิบช้า ฉันมีแผน ลารัชเอ่ยขึ้น มาวินทำหน้าสงสัยอยากรู้ เริ่มเมาจริงๆละสิท่า ดูทำหน้าเข้า อะไร วินเอ่ยถาม สลับคู่ให้ฉันได้เต้นรำกับคุณเขมที รองเท้าหนังของวินชะงักกึก ในตาประกายเมื่อครู่ คล้ายถูกดับลง วินพูดน้ำเสียงแข็งกร้าว นายจะก่อเรื่องให้ได้เลยใช่ไหม นายจะโมโหทำไมเนี่ย ก็แค่เต้นรำเฉยๆ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเขา แต่เขากลับหลบหน้าฉันน่ะ วินถอนใจ เขาปล่อยมือที่ประสานกับลารัชอยู่ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ วิน ฉันขอล่ะ ลารัชรีบคว้ามือของวินเอาไว้ได้ทัน คุณวินคะ เรามาเต้นรำกันไหม เนมเดินเข้ามาพร้อมกับลากพี่ชายมาหาพวกเขา วินไม่ตอบอะไร ลารัชรีบเอาศอกกระทุ้งแขนมาวินในทันที ครับ วินตอบอย่างไม่พอใจนัก เนมยิ้มดีใจก่อนพูดขึ้นว่า งั้นคุณลารัชช่วยเต้นเป็นคู่ให้พี่ชายเนมทีนะ ยินดีครับ ลารัชก้มหน้าตอบตกลงทันที